สรุปให้พอดแคสต์ ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าอ่านใจคนได้ใน1นาที เคล็ดลับที่ช่วยให้คุณรู้ทันคนทุกเวลาทุกสถานการณ์ เขียนโดยเดวิด เจ ไลเบอร์แมน ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านพฤติกรรมมนุษย์ ผู้คิดค้นเทคนิคทางพฤติกรรมศาสตร์ที่รัฐบาลและบริษัทในกว่า 20 ประเทศทั่วโลกนำไปใช้ หนังสือเล่มนี้นะคะมี 7 คำถามสำคัญที่ช่วยให้คุณรู้เท่าทันคนค่ะ คำถามแรกนะคะ เขาปกปิดอะไรคุณอยู่หรือเปล่า เราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าอีกฝ่ายกำลังปกปิดอะไรเราอยู่ ทางเลือกในการค้นหาคำตอบจะมีไม่มากนะคะ เช่น ถามตรงๆ วิธีนี้เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นกลไกการปกป้องตัวเองโดยตรงค่ะ ซึ่งอาจจะจบด้วยการโกหก และเราจะไม่ได้ความจริงเลยแต่ถ้ากลับกลายเป็นว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน แน่นอนว่าจะต้องส่งผลโดยตรงต่อความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจใช้ได้กับคนบางประเภทเท่านั้นนะคะ บางคนเขาก็ชอบให้ถามอะไรตรงๆ เคลียร์ให้จบๆไป วิธีที่2 ทำเป็นเฉย แน่นอนว่าเราก็จะไม่รู้อะไรเลยจากอีกฝ่ายค่ะ หรือจะเป็นวิธีที่3 พยายามหาข้อมูลเพิ่ม วิธีนี้นะคะ ค่อนข้างจะเสียเวลาในการรวบรวมข้อมูลเพิ่ม และต้องอาศัยความเนียนอย่างมากซึ่งถ้าคุณถูกจับได้แน่นอนคือความสัมพันธ์เปลี่ยนไปแน่ๆค่ะ ดังนั้นนะคะ 3 ทางเลือกด้านบนเนี่ยดูท่าจะไม่ค่อย work ค่ะ ผู้เขียนหรือว่าคุณเดวิดเนี่ยเขาเลยเสนอ 6 กลวิธีที่ใช้ต่างสถานการณ์กัน ซึ่งแกนของกลวิธีเหล่านี้นะคะ คือการสร้างสถานการณ์บางอย่างกับผู้ต้องสงสัย และสังเกตพฤติกรรม หรืออาจจะเรียกว่าการจับพิรุธก็ได้ค่ะ มิ้นขอพูดแค่บางกลวิธีเท่านั้นนะคะ เช่นกลวิธีมองทะลุจิตใจคน ในตัวอย่างเหตุการณ์มีการขโมยอุปกรณ์สำนักงานกลับไปใช้ที่บ้านอยู่บ่อยครั้ง การที่เราจะเข้าไปถามผู้ต้องสงสัยตรงๆ ก็ยังไงอยู่นะคะ เราสามารถแกล้งทำเป็นมาขอคำปรึกษาและก็ถามอ้อมๆไปว่า ได้ยินมาว่ามีบางคนแอบเอาอุปกรณ์สำนักงานกลับบ้าน เธอคิดว่าเขาพอจะแนะนำได้ไหมว่าเราจะสามารถแก้ไขได้ยังไง หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้สังเกตปฏิกิริยาจากสีหน้าดูว่าเป็นยังไง ถ้าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์จริง ก็ย่อมมีแนวโน้มที่จะช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ และรู้สึกดีใจที่มีคนเห็นความสำคัญแล้วเข้ามาปรึกษาเขา ในทางกลับกัน ถ้าเขาเริ่มรู้สึกอึดอัดอย่างเห็นได้ชัด และกล่าวปฏิเสธการกระทำดังกล่าว ก็เท่ากับว่าเป็นการส่อพิรุธไปในตัวค่ะ คำถามที่2 เขาชอบหรือไม่ชอบกันแน่ ในบทนี้นะคะก็มีหลายวิธีด้วยกันนะคะที่ใช้ในการตรวจสอบว่าคนตรงหน้ามีความรู้สึกต่อสถานการณ์นั้นๆยังไงชอบหรือไม่ชอบตัวอย่างกลวิธีรอยประทับนะคะผู้เขียนได้ยกตัวอย่างถึงการทดลองของนักวิทยาศาสตร์รัสเซียท่านหนึ่งซึ่งการทดลองนี้ เป็นการทดลองสำหรับสุนัขนะคะ หรือว่าน้องหมาทดลองเนี่ยต่างน้ำลายไหลเมื่อเดินเข้าห้องมาเพราะ นักวิทยาศาสตร์ท่านนี้เนี่ยเขาทำให้น้องหมาเรียนรู้ว่า เมื่อเขาปรากฏตัวขึ้น เหล่าน้องหมาจะได้อาหารปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกว่าปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ถูกวางเงื่อนไขค่ะอีกตัวอย่างที่ใกล้ตัวมาหน่อยก็คือเมื่อใดที่คุณเจอกับคนที่ชื่อเดียวกันกับคนที่ทำไม่ดีกับคุณในวัยเด็กคุณมีแนวโน้มที่จะรู้สึกไม่ดีต่อเขาค่ะ คำถามที่3เขามั่นใจจริงๆหรือแกล้งวางท่าไปอย่างนั้นมันอารมณ์เหมือนการบัฟกันตอนเล่นไพ่โป๊กเกอร์เลยค่ะผู้เขียนนะเขาบอกว่าให้สังเกตสัญญาณต่างๆดังนี้สัญญาณที่1ลักษณะภายนอกไม่ว่าจะเป็นสีหน้าอาการสั่นของเสียงหรือน้ำเสียงแม้กระทั่งการกระพริบตาล้วนแล้วแต่เป็นตัวบ่งชี้อย่างดีว่าเจ้าตัวมีความมั่นใจหรือไม่สัญญาณที่2การเพ่งสมาธิคนที่มีความมั่นใจจะเพ่งสมาธิไปที่เป้าหมายและใส่ใจกับตัวเองน้อยลงในทางกลับกันคนที่กำลังประหม่าจะหมกมุ่นกับความดูดีของตัวเองค่ะคำถามที่4สถานการณ์ที่แท้จริงเป็นยังไงกันแน่ ในบทนี้นะคะก็มีหลายกลวิธีด้วยกันหลักๆคือทำให้เขารู้ว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ตัวอย่างนะคะกลวิธีความไม่สอดคล้องกันเมื่อใดก็ตามที่คุณเผชิญหน้ากับการสื่อสารที่มีความหมายสองทางในคราวเดียวกัน จงเชื่อการแสดงออกทางอารมณ์มากกว่าสิ่งที่พูดออกมาค่ะ ตัวอย่างเหตุการณ์เช่นนายคนหนึ่งกำลังทำหน้าตาบูดบึ้งขณะที่บอกรักกับคนแฟนจะสังเกตได้ว่าการแสดงออกทั้งสองอย่างนั้นตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงซึ่งจากกลวิธีนี้นะคะทำให้รู้ว่าเขาไม่ได้รู้สึกอย่างที่เขาได้พูดออกไปเลยค่ะ คำถามที่5เขาสนใจจริงๆหรือคุณกำลังเสียเวลาเปล่าบทนี้ก็มี3กลวิธีที่จะตอบคำถามนี้ได้นะคะมิ้นขอยกแค่ กลวิธีเดียวนะคะเรียกว่ากลวิธีประโยชน์ส่วนตัวให้จำกฎไว้ข้อหนึ่งว่าคนเราจะทำในสิ่งที่สอดคล้องกับประโยชน์ของตัวเราเองง่ายๆคือโดยปกติแล้วคนเราเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ และถ้าอยากจะรู้ว่าเขาคิดยังไงให้ดูที่เขาทำเป็นหลักไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดตัวอย่างเช่นผู้ชายคนหนึ่งได้บอกว่าเขายุ่งเกินกว่าที่เขาจะทำในสิ่งที่เขาสนใจ ซึ่งแน่นอนว่าไม่จริงเลยนะคะเพราะโดยปกติแล้วเราทุกคนมักจะเผื่อเวลาสำหรับเรื่องที่สำคัญอยู่แล้ว เมื่อเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลามันก็หมายความว่าเขาไม่มีความสนใจสิ่งนั้นจริงๆค่ะ คำถามที่ 6 เขาอยู่ข้างเดียวกับคุณหรือจ้องจะแทงข้างหลัง หัวข้อนี้นะคะ มีตั้ง 5 กลวิธี ซึ่งจะทำให้เราแบ่งแยกได้ว่า เขาจริงใจกับคุณจริงๆ หรือแค่แกล้งทำกันแน่ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ กลวิธีเขาแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องหรือเปล่า เราย่อมต้องการให้เพื่อนของเราได้รับข้อมูลที่ถูกต้องสมบูรณ์อย่างแน่นอน ในกลวิธีนี้นะคะ เราจะสร้างเหยื่อล่อเพื่อใช้ในการทดสอบ เหยื่อล่อในที่นี้คือข้อมูลที่เป็นเท็จ ข้อสำคัญคือเราและเป้าหมายต้องรู้ว่าข้อมูลนั้นเป็นเท็จค่ะ ตัวอย่างเหตุการณ์คือเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเสนอตัวที่จะช่วยเราเตรียมการประชุมกับลูกค้า ซึ่งเราไม่ค่อยแน่ใจว่าเขามีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงหรือเปล่า เหยื่อล่อที่เรานำมาใช้ทดสอบคือข้อมูลเท็จที่ว่าลูกค้ารายนี้ต้องการให้โฆษณาออกมาเคร่งขรึม แต่แฝงด้วยอารมณ์ขัน คล้ายแบบปีที่แล้ว ซึ่งเขาถูกใจมาก โดยที่ความจริงคือลูกค้าไม่ได้ชอบเลยสักนิด ซึ่งทั้งคู่ก็รู้ข้อนี้ดี ถ้าเขาแย้งขึ้นมาก็หมายความว่าเขาตั้งใจที่จะช่วยเหลือจริงๆ แต่ถ้าเขาเลือกที่จะทำตามน้ำไปโดยที่ไม่แย้งแล้วแล้วก็นั่นก็หมายความว่าอีกแบบเลยค่ะ คำถามที่ 7 เขาเป็นคนอันตรายหรือเปล่า ในหัวข้อนี้นะคะ จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับสัญญาณเตือน 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกสัญญาณเตือนโดยทั่วไป เช่น เขาใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาหรือเปล่า หรือพยายามแก้ปัญหาด้วยการเจรจาแทน เขาเคยถูกปฏิบัติอย่างเลวร้ายมาก่อนหรือเปล่า เขาใจร้ายกับสัตว์หรือเปล่า กลุ่มที่ 2 สัญญาณเตือนในคู่รัก เช่น เขาเป็นคนขี้หึงหวง และพยายามจะควบคุมคุณหรือเปล่า เขาชอบทำร้ายคุณด้วยคำพูดหรือเปล่า เพื่อนๆหรือคนในครอบครัวเคยเตือนเกี่ยวกับอะไรบางอย่างในตัวเขาหรือเปล่า กลุ่มที่ 3 สัญญาณเตือนในที่ทำงาน เช่น เขามีความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีกับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า เขามีปัญหาเรื่องเงินหรือชีวิตส่วนตัวหรือเปล่า เขาไม่ได้เลื่อนตำแหน่งและแสดงอาการหงุดหงิดที่ไม่มีความก้าวหน้าในการงานหรือเปล่า สิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ คิดว่าเล่มนี้สอนให้เราเป็นคนช่างสังเกต ไม่ว่าจะเป็นสัญญาหรือว่าปฏิกิริยาเล็กๆน้อยๆ เราสามารถเอามาตีความได้ทั้งนั้นค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของคนคนนั้นด้วยนะคะ ซึ่งคนที่รู้ดีที่สุดคือคนที่ใกล้ชิด ซึ่งก็คือทุกคนที่ได้ฟังพอดแคสต์ในตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย